ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นายอสิจันสละผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนางสาวนวลดามโนเกียงและนางสาวสุดารัตน์พรหมบุญพนักงานธุรกิจสาขาอาวุโส ร่วมแถลงข่าวการจัดงาน จี เอช บี Home Loan Fair at เพชรบูรณ์ณบริเวณที่ทำการธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยนายอสิจันสละผู้จัดการธนาคารกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าหลายรายการอาทิด้านเงินฝากออมทรัพย์สลากออมทรัพย์เกรดดาวและสลากออมทรัพย์ต่อเงินต่อทองพร้อมด้วยสินเชื่อเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำและยังมีของแจกให้กับลูกค้าที่เปิดจองสิทธิ์ภายในงานด้วย สำหรับเงินฝากแบบฟิวซี่ผู้มีเงินฝากวงเงินไม่เกินสิบล้านบาทจะได้รับดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและสำหรับผู้ที่มีเงินฝากเกินสิบล้านบาทขึ้นไปก็จะได้รับดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีพร้อมทั้งได้สิทธิ์ยกเว้นค่าภาษีและผลิตภัณฑ์ด้านสลากออมทรัพย์สองชนิดประกอบด้วยสลากออมทรัพย์เกรดดาวราคาหน่วยละ ห้าพัน บาทซึ่งทุกหน่วยจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับหนึ่งล้านบาทเป็นเวลาสองปีพร้อมทั้งได้รับผลตอบแทนหน้าสลากอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสำหรับสลากต่อเงินต่อทองจะขายเริ่มต้นอยู่ที่หน่วยละ หนึ่งหมื่น บาททุกหน่วยมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับเงินหนึ่งล้านบาทเช่นกันและมีผลตอบแทนหน้าสลากอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และนอกจากนี้ด้านสินเชื่อที่เปิดให้ยื่นกู้อาทิสินเชื่อด้านที่ดินพร้อมอาคารโดยอัตราดอกเบี้ยปีแรกอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าธรรมเนียมในการยื่นกู้และค่าธรรมเนียมราคาประเมินหลักประกันโดยสามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้โดยจะเริ่มอนุมัติและทำนิติกรรมภายในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป และนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษเพียง สิบห้า นาทีภายใต้วงเงินจำกัดอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทเพียงลูกค้าจองสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีก็จะได้รับสิทธิ์ดอกเบี้ยปีแรกลดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินมีเพียง สามสิบ ล้านบาท
วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เนื่องจากเราจะจัดงาน Home จี เอช บี Home Loan Fair at เพชรบูรณ์นะครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่บริเวณที่ทำการสาขาของธนาคารนะครับ โดยเรามีโปรโมชั่นทั้งงานด้านสินเชื่อ และก็งานเงินฝากนะครับ ทางด้านสินเชื่อเราก็จะมีผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่จะเป็นอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับ ประมาณปีที่หนึ่ง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีที่สองอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสามห้า ปีที่สามอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ทางด้านเงินฝากเราก็จะมีเงินฝากประเภทเงินฝากออมทรัพย์ New Flexi นะครับ แล้วก็จะมีสลากสลากออมทรัพย์ของเราจะมีอยู่สองตัวก็คือสลากเกล็ดดาวกับสลากต่อเงินต่อทอง
ค่ะสำหรับเงินฝากนะคะในงาน จี เอช บี Home Loan Fair นะคะเรามีเงินฝากชื่อออมทรัพย์ New Flexi นะคะรับดอกเบี้ยสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะคะไม่เกิน สิบ ล้านบาทรับไปเลยค่ะสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และถ้าเกิน สิบ ล้านบาทนะคะจะได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดอกเบี้ยนะคะจะได้รับการยกเว้นภาษีค่ะและสำหรับลูกค้าที่จองสิทธิ์เงินฝากออมทรัพย์ New Flexi หรือจองสิทธิ์สลากออมทรัพย์ชุดเกล็ดดาวหรือชุดต่อเงินต่อทองนะคะภายในงานและมีการเปิดบัญชีภายในระยะเวลาที่กำหนดรับไปเลยค่ะกระเป๋าผ้าอเนกประสงค์หนึ่งท่านต่อหนึ่งใบค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์สินเชื่อของธนาคารนะคะ ก็จะมีปล่อยสินเชื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหนึ่งห้องชุดนะคะ เพื่อปลูกสร้างอาคารหรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารต่อเติมหรือไถ่ถอนนะคะ ซ่อมแซมอาคารนะคะ ดอกเบี้ยของเราก็จะอยู่ที่ปีแรก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีที่สอง เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดหนึ่งห้า น นาฬิกา
ที่ห้องประชุมอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานายรัฐพลธุรพันธ์ในอำเภอผักไห่เป็นประธานเปิดการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของผู้บริหารท้องถิ่นประธานสภาท้องถิ่นรองประธานสภาท้องถิ่นเลขานุการสภาท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่น โดยอำเภอผักไห่ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอำเภอผักไห่จัดอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายและบทบาทหน้าที่การบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สามารถปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้หลักธรรมาภิบาลเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่โดยมีผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นเข้าร่วมการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ที่วัดกุฏิการามอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรพระมหาบุญสงฆ์ยานสังวโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกุฏิการามได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและของใช้จำเป็นจำนวนสามสิบห้าชุดให้กับกศน.อำเภอพานกระต่ายสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรโดยนายกำจรหัตถไทยผู้อำนวยการและคณะครูเพื่อนำไปมอบให้กับคนพิการตามโครงการกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โดยการปักหมุดจะรู้เส้นทางแนวทางความต้องการในระบบคอมพิวเตอร์มีการแยกข้อมูลเพื่อให้การช่วยเหลือตามความต้องการซึ่งในขณะนี้ข้อมูลดังกล่าวได้จัดรวมในระดับจังหวัดและจะดำเนินการช่วยเหลือตามความต้องการพร้อมทั้งส่งเสริมการศึกษาให้กับผู้พิการและครอบครัวของผู้พิการตามความประสงค์ซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนของระบบราชการซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร แต่สำหรับวันนี้สำนักงานกศน.อำเภอพานกระต่ายจะได้ลงพื้นที่นำสิ่งของไปมอบต่อให้กับคนพิการเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือในเบื้องต้นเป็นการมอบความรักความห่วงใยในห้วงของวันวาเลนไทน์และร่วมกันทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีนี้ด้วยณบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วนายลำไพรพันธ์แก้วทองคำชาวบ้านหมู่ห้าบ้านโพนทันตำบลโพนทันอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยชาวบ้านอีกกว่าห้าสิบคนรวมตัวกันประท้วงทวงถามความคืบหน้ากรณีที่ชาวบ้านขับไล่นายสราวุฒิศรีสันทาปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพนทันออกจากพื้นที่ โดยอ้างว่าปลัดคนดังกล่าวไม่สนองงานราษฎรจัดสรรงบประมาณไม่โปร่งใสและสร้างอิทธิพลในองค์กร โดยมีนายอนุสิทธิ์บัวหุงปลัดอำเภออาวุโสอำเภอคำเขื่อนแก้วได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกับชาวบ้าน โดยนายลำไพรพันธ์กล่าวว่าวันนี้ชาวบ้านเดินทางมาสอบถามความคืบหน้าโดยได้ยื่นหนังสือขับไล่นายสราวุฒิศรีสันทาปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพนทันเนื่องจากชาวบ้านโพนทันมีสามหมู่บ้านมีระบบผลิตน้ำประปาหมู่บ้านห้าจุดแต่ไม่มีมาตรฐานการจัดงานประเพณีนมัสการพระธาตุโพนทันซึ่งเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวบ้านแต่ปลัดไม่ยอมอนุมัติเงินงบประมาณให้จัดงานจนชาวบ้านมีการร้องเรียนจึงยอมเซ็นเบิกจ่ายงบประมาณให้ ส่วนการพัฒนาตำบลอย่างเช่นถนนหนทางนำงบประมาณไปทำถนนผ่านทุ่งนาแต่ไม่ยอมซ่อมแซมถนนในหมู่บ้าน อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นทางอำเภอคำเขื่อนแก้วได้รับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวไว้และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ชาวบ้านก็จะเดินทางกลับมาเพื่อฟังการสอบข้อเท็จจริงต่อไป สรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสร่วมสนธิกำลังกับตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่สปก.อำเภอสุไหงโกลกที่หกและเจ้าหน้าที่ทหารร้อยปชดที่สามลาดตระเวนตรวจสอบในการจับกุมกลุ่มขบวนการสินค้าหนีภาษี หลังจากได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงบุหรี่หนีภาษีจากพื้นที่ริมพรมแดนด้านอำเภอสุไหงโกลกไปยังเมืองรันตูปันยังรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย โดยที่บริเวณป่าละเมาะริมพรมแดนด้านหลังของบริษัทปัตตานีเจริญเทรดดิ้งจำกัดสาขาสุไหงโกลกในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลปาเสมัดอำเภอสุไหงโกลกเจ้าหน้าที่พบรถยนต์ต้องสงสัยสองคันมีชาย สี่ถึงห้า คนนั่งอยู่ภายในรถทั้งสองคันเมื่อเห็นรถยนต์เจ้าหน้าที่ทั้งหมดได้เปิดประตูลงจากรถแล้ววิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าละเมาะ และเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการตรวจสอบรถทั้งสองคันพบว่าบริเวณกระบะหลังของรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทาดำมีผ้าเต็นท์ปิดอำพรางสินค้าลักษณะคล้ายลังกระดาษขนาดใหญ่จำนวนสามสิบห้าลังซึ่งด้านในบรรจุบุหรี่จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คอตตอน ส่วนรถยนต์โตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์เจ้าหน้าที่พบว่าที่เบาะนั่งส่วนหลังถูกพับนอนราบและมีลังกระดาษชนิดและแบบเดียวกันวางอยู่จำนวนห้าลังด้านในมีบุหรี่จำนวนทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบคอตตอน รวมบุหรี่ที่ตรวจยึดได้ทั้งหมดสี่สิบลัง สองพัน คอตตอน สองหมื่น ซอง สี่แสน มวน มูลค่าประมาณ หกแสน บาท เจ้าหน้าที่จึงได้นำบุหรี่และรถยนต์ทั้งสองคันมาทำการตรวจสอบที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสสาขาสุไหงโกลกเพื่อบันทึกการตรวจยึด ด้านนายจิรนันท์ใจห้าวสรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสเผยว่าการจับกุมบุหรี่หนีภาษีในครั้งนี้เล็ดลอดมาจากประเทศเวียดนามโดยผ่านทางเรือมาส่งให้เอเย่นในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสก่อนที่จะมีการแจกจ่ายให้กับกลุ่มเอเย่นเพื่อนำบุหรี่ล็อตนี้เข้าไปจำหน่ายในประเทศมาเลเซียซึ่งเจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลหาเจ้าของโดยจะใช้หลักฐานจากรถยนต์ทั้งสองคันที่ตรวจยึดมาได้เพื่อมาดำเนินคดีในข้อหามีบุหรี่ไว้จำหน่ายซึ่งสินค้าไม่ได้เสียภาษีและจะต้องเสียค่าปรับบุหรี่ล็อตนี้เป็นเงินจำนวน สิบเก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่านจำคุณหมอปรีชาได้ไหมคะนายแพทย์ปรีชาที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วไปผ่าตัดตัดสินใจผ่าตัดไม่ผ่าตัดดีอะค่ะ
จำได้เลยครับท่านเป็น
ค่ะ
หมอเด็กคือกุมารเวชเป็นอาจารย์หมอเลยเป็นอาจารย์ที่เก่งท่านหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทับเส้นประสาทเป็นรูปตัว
ค่ะ
เอส เลย
ค่ะ
ท่านบอกว่าผ่าตัดหายไม่หายห้าสิบห้าสิบ go no go go no go ห้าสิบห้าสิบแต่เนื่องจากท่านเป็นหมอ
อืม ค่ะ
ท่านก็ตัดสินใจผ่า
ค่ะ
หวังว่าห้าสิบที่ท่านได้นะเดินได้
โอ้โฮ
แต่ผลออกมา
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
โอ
เดินไม่ได้ท่านก็ไม่ว่าหมอนะเพราะท่านบอกว่ารู้แล้ว
้ ค่ะ ใช่ ค่ะ
go no go ภาษาทหาร go no go ว่าจะ
ห้าสิบห้าสิบอยู่แล้ว
ค่ะ
หายไม่หายเนี่ย
ค่ะ
ก็ท่านก็จ้างพี่เลี้ยงมาดูต้องพยุงเข้าห้องน้ำอะไรต่ออะไรสารพัด ท่าน คุยกับแฟนๆช่องสิบสามสยามไทยเลยว่าท่านเป็นหมอแผนปัจจุบันท่านไม่ได้สนใจ
เรื่องสมุนไพร
เรื่องสมุนไพร
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในสายตาเลย
อืม
แต่เมื่อมันไม่มีทางเลือกแล้วกดทีวีดูช่องสิบสาม
ค่ะ
ท่านก็เลยสั่งมาดื่ม แค่ ขวด
ที่ สอง
ที่สอง
ที่สอง
ไม่ได้คิดอะไรจะไปเข้าห้องน้ำ พี่เลี้ยงที่ดูแลอยู่ข้างล่างจะเรียกก็เกรงใจก็เลยเออลองพยายามสิเอ๊ะเดินได้นี่
โอ้โฮ
เดินได้เลยนี่เลยเดินได้เลยบอกเอ้านี่มันกั้นตองล้วนๆเลยนี่ก็บอกว่าโอ้โหเอา
ค่ะ
ช่องสามไปไอ้ช่องสิบสามไปคุยเลยว่า เนี่ย ตัวคุณหมอเองเนี่ยที่ไม่เห็นสมุนไพรอยู่ในสายตา เพราะเป็นหมอแผนปัจจุบันเป็นอาจารย์หมอ มาหาย เพราะ
สมุนไพร
สมุนไพร
ค่ะ
เอาไปดูกันว่า คุณหมอปรีชาว่าไง
ค่ะ
เปิดโดยเจอโดยบังเอิญ
โดย
ก็ผมก็สนใจงานวิจัย นะ ก็ทำวิจัยงานหลายๆอัน ก็รู้สึกว่าเออ
เชื่อว่ามีขั้นตอนการวิจัย
ใช่
ทั้งที่คุณหมอเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องสมุนไพรมาก่อน
ไม่ได้สนใจเลย ไม่รู้เรื่องเลยหมายเรียนเรียนวิชาเราก็จะตายอยู่แล้ว
คนละอย่างแล้วโอ้
มันก็ปึก
เพียงแต่ว่า
เยอะแยะนะ
ใช้ใช้ดุลยพินิจว่าการค้นคว้าในสิ่งที่เป็นไปได้
ใช่ครับ
ตัวนี้มาจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ก็ลองลองลองสั่งยามาทานดู
คุณหมอโทรด้วยตัวเองเลยเหรอครับ
โทษด้วยตัวเองเลยทานสิบห้าซีซีเช้าสิบห้าซีซีก่อนนอน
ครับ
ใช่ไหมก็ทานเนี่ย เสร็จแล้วก็มันก็ภายในเดือนแรกมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอก
ครับ ขวดแรก
ขวดแรกไม่รู้สึกอะไรหรอก
ครับ
ก็ ทานแบ่งกันกับภรรยาสองคน
<chuckles>
ทานเท่าๆกัน
ครับ
ก็ทาน
คุณหมอมารู้สึกว่ามันผิดปกติดีขึ้นอย่างผิดปกติ
แล้วค่อยดีขึ้นนะ
ขวดไหนฮะ
ดูขวดไหนใช่ไหมคิดว่าเป็นขวดที่สอง
ขวดที่สอง
ครับ
มันเริ่มจากอะไรก่อนคุณหมอที่ว่าดี
คือ อ่ะเริ่มจากอะไรนะ คือรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมันมีแรงมากขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อือฮึ
มันทำงานได้กระฉับกระเฉงขึ้น
จากที่เดินลำบาก เคลื่อนย้ายยาก
ครับ ยาก
มันกลับกระฉับกระเฉงขึ้น
ขึ้น
ได้ดังใจหน่อยใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
คือผมจะลุกเนี่ยนะก็มันก็เจ็บละ
ครับ
ใช่ไหมเวลาลุกเราก็ต้องฝืน ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้าห้องน้ำ ก็ต้องมีคนประคองไป วันหนึ่ง เอ๊ะเด็กคนงาน เขายังไม่อยู่ยังอยู่ข้างล่างอยู่ จะเรียกขึ้นมาก็ เราเข้าเข้าห้องน้ำเองมาเดินเข้าห้องน้ำไปเองเลย
ไม่ทันใจ อืม เดินได้เลย
เดินได้เลย แล้วค่อยเดิน
หลังจากกิน ดื่มสมุนไพร
ขวดที่สองไง
อ่าคนที่สอง
ดื่มไปขวดที่สอง
มันมีแรงขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกมันมีแรงขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
ทีนี้คุณหมอก็เลยได้อนุมานได้เลยว่า
เออ
ไอ้ตัวสมุนไพรตัวเนี้ยมันไปสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง อย่างนั้นไหมครับ
นึกว่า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 ถ้าถ้าเท่าที่อาจารย์นั่นอธิบายให้ฟังในทีวีนะ
นึกว่าอย่างนั้นแน่ใช่ไหมครับ ตรงกับที่คุณหมอเป็นเป๊ะเลย อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นอ่ะ
กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
ครับ อืม ผูก ท้องผูกเยอะ
ครับ
ตอนหลังประทานนี้เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็ค่อยดีขึ้น
ค่อยดีขึ้น
ครับ
ค่อยดีขึ้น
อืม
คือมันมันมันเช้าขึ้นมันก็อยากจะถ่าย
ครับ
ครับ
อืม อันนี้ก็คุณหมอก็เลยคิดว่า อ๋อ สมุนไพรนี่ ซึ่งคุณหมอไม่ได้คิดถึงเลย
ใช่ครับ
แต่วันนี้คุณหมอได้คิดถึงสมุนไพร
ได้คิดถึง
ก้านตองเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
ก็ใช่ใช่
ค่ะ
เอาละครับ คุณหมอปรีชา ไม่มีสมุนไพรในสายตา
ค่ะ
มาหาย ด้วยสมุนไพร กล้าที่จะเรียก ช่อง สิบสาม ไปคุยเพื่อประกาศให้แฟนๆได้เห็นว่าถ้าเป็นแบบท่าน
ค่ะ
ลองดื่มดูสิแล้วท่านล่ะ คนใกล้ชิดเป็นอย่างนี้ลองไหมล่ะ โอ้กำลังหิวพอดีครับผ่านฟีนิกซ์ราว่าสัญลักษณ์แห่งความอร่อยอิ่มแน่นอนครับ เข้ามาในร้านฟินิกซ์ลาวาสัญลักษณ์แห่งความอร่อยมีของทานมากมายวันนี้อยากจะแนะนำซาลาเปาหมูโอซาก้า ดีกว่า ซาลาเปาธรรมดาอย่างไร แป้งเนี่ยไม่ใช่แป้งธรรมดานะครับแป้งโมจินี่ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาจากญี่ปุ่น และที่ลองเนี่ยโอ้บอกแล้วท่านจะหัวเราะไม่ใช่กระดาษนะครับโอ้กระดาษมันก็ซึมมาเลยไอเนี่ยเยื่อสนนะครับเยื่อสนนี่นี่เอากล้องโค้ดใกล้ๆเลยเยื่อสนนี่เห็นไหมครับไม่ใช่กระดาษนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนี่แหละครับซาลาเปาโอ้โห สุดยอดเลยนะครับอันนี้เป็นซาลาเปาหมูโอซาก้า ลอง ทานดูแป้งก็แป้งโมจิด้วยแบบสไตล์ญี่ปุ่นคนรุ่นใหม่ทานดีครับ คนรุ่นเก่าอย่างผมทานอร่อยครับ ซาลาเปาหมูโอซาก้าก็ลองแล้วลองซาลาเปาชีสเบคอนลาวาของคนรุ่นใหม่บ้างนี่นะครับชีสเบคอนลาวา วิธีกินต้องมีด้วยนะครับไม่ใช่โอ้โหหลับหูหลับตายัดใส่ปากนี่หลังจากเอา เยื่อสนออกนี่เอาออกนะครับจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับมันแตกมันไม่ใช่กระดาษขาด นี่กลับหัวกลับหางเลย กลับหัวกลับหาง เปิดจากข้างล่างนะครับไม่ใช่เปิดจากข้างบนมีเทคนิคการกินจะกินให้อร่อยต้องประณีตครับ เปิดออกมา เอาดูเลยโอ้โห ชีสเบคอนลาวาโอ้โห ชีสจุใจเลยครับเปิดจากข้างล่างโอ้โหกินแล้วจะรู้ถึงความเป็นชีสญี่ปุ่นเป็นอย่างไรครับ เข้ามาในร้านฟีนิกซ์ลาวาแล้วไม่มีเหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนี่ครับคือคำขวัญเขียนว่าอะไรนี่อ่านเลยเขียนว่าอะไร Every day is a giving day แปลว่าอะไรแปลว่าทุกๆวันคือวันแห่งการให้ ถ้าวันแห่งการให้เนี่ยรับประกันเลยครับมีแต่ความสุขมีแต่ความรักไม่มีการแตกแยกให้รู้จักการให้ทำไมถึงเขียนไว้ท่านเข้ามาซื้อของในร้านฟีนิกซ์ลาวาคิดถึงเพื่อนด้วยซื้อไปฝากเพื่อนด้วยเพื่อนก็รักมากท่านก็จะกลายเป็นคนที่คนรักผู้ให้ เป็นผู้ที่คนรักนี่แหละครับเข้ามาอย่าลืมนะครับ Every day is a giving day ท่านรับทานเสร็จแล้วอย่าลืมเอาไปฝากเพื่อนด้วย